เนี่ย
กายเร็ว
โชควิ่งไปก่อนโชควิ่งไปก่อนโชควิ่งไปก่อน
มาแล้ว
ใช่ผมยิงมาแล้ว
โชคยิงยิงตลอดทางเลย
เฮ้ยมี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 ละมีละ
โอเค
แต่คูเป้คันเดียวคูเป้คันเดียว
สองคัน
ได้ก่อนได้ได้
นั่นก่อนนั่นก่อนต้องรีบ
โอเคโอเค
กระจายดูกระจายดูไปก่อนเลย
แซกเล่นแค่
รถมารถมารถมา
ไปไป อีกคันจอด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 
ไอ้เหี้ยวาร์ปเลยวะ
คันจอดอย่างงี้มั้งแซก
เมื่อกี้มันยางแตก
ไม่แตกมาชนต้นไม้
ไปไหนวะ
แซกแซกจอดหินจอดหิน
โอ้ปีจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวาร์ปอะ
เฮ้ยเอาบักกี้ยังวับโอ้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เข้าไปแล้ว
โอ้โหวับจัด
เว้ยเฮ้ย อย่างชอบเลยวะ
อุ้ย
เฮ้ยกูโดนแฮ็กไปแล้ว
หลัง
ตรงไหนตรงไหน
วัวดับข้างบนพี่ตรงนี้ มาฟ้า
หน้าเรามีรถมาจอดคันหนึ่งไง
เออเมื่อกี้กูยิงให้
เฮ้ย
กูยิงให้กูยิงให้
เฮ้ยวาร์ปอะ
ระวังพี่
จะปืนนี่
ตายไปหนึ่ง
ผมจำไม่ผิดเมจิกเขาไม่ครบนะ
เมจิกเหลือเหลือเหลือคนหนึ่งมั้งตอนนั้น
อืม
บ้านนี้มีนะ
ถ้ายิงแซกก็
จัด
บ้านเห็ดนะผมมาให้
ตลาด มันเหลือ
นั่งเหลืองโอเค
อันนึงนะ
อาจจะเป็น ไอ้บ้าน
แซกเล่นตรงนั้นไปแซกเล่นหลุมไป
บ้านพักเหลืองมีรถกี่คันพี่
แซกเล่นหลุมไป
ที่พี่เห็นอะ
สองคันวันเนี้ย
เอ้าพี่แจ็คหลุด พี่เป็นอีกเหรอ
เออ
เชี่ยวาร์ปอะ
จอบไปเลยน้ำมันกูหมดแล้วไอ้เหี้ยจอบไปเลย
มาต้มต้องออกนะออกละไปบ้านเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เล่นหลุมหน้าเรา
รถมาอืม ไอ้บ้านเห็ดตัวผมปล่อยบ้านเห็ดละปล่อย
หน้าสองตัวนะเลยตรงเนี้ย
สองตัวสองตัว แหลกแหลกเหี้ยวะเนี่ยเว้ย
ผมอยากขึ้นไปเนียนตรงนี้จังวะพี่
น็อกไปหนึ่งแล้วหลุมน็อกไปหนึ่งแล้วมันมีสองตัว
พี่กายส่องผมได้ปะเมจิกตายโดนแล้วนี่
ต้องตรงไหนโชค
ส่งตรงข้าง ตรงเนี้ย
ตอนนี้นะพี่ก็ทำไม่ได้เลย ได้แค่ช่องคอ
แซกเล่นนั้นไปอืม
โอ้มันชิดเลยวะโชค
ใช่
มันมันเดี๋ยวพี่หัดเรียบก่อน มาดิได้นิดนึง
ผมจะโดนหลังเขาวะเดี๋ยวแป๊บนึง
เคาะปลาหมดเลยนะ
เหมือนเนินไอ้เหมือนมันอยู่เนินวะแซก
Marked a location.
เหมือนมันอยู่เนิน
ใช่อยู่ในนั้นแหละ
เนินนั่นแหละพี่ ผมไปนะไอ้บักกี้
วงหลุมวง
เฮ้ยวงวงเราเล่นได้อยู่ใจเย็น
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
กูจะรับกูลงนะกูลงนะ แจ็คลงแจ็คลง
ค่อยๆไหลลงมา
ขวามาขวามาเพื่อนขวามีนะ
วิ่ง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 ไอ้เหี้ยวิ่ง
โอ้โหเหี้ยวาร์ปจัด
พี่กายกระสุนเขียวเยอะปะ
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยว
เหลือสองร้อยสามสิบ
เฮ้ย
โอ้ยไม่ชุบได้กล้องอ๋อกล้องไปละ
สมกได้นะพี่
ตอนนั้นนะเดี๋ยวกูวิ่งไป
ปิดมุมปิด คุณน้ำเน็ตเป็นที่อะไรวะเนี่ย
มันปิงพี่ห้องปิง
ที่นี้นะเว้ย ต้องขวาสุดๆมา เดี๋ยวส่งให้
โอ้ปิงเกิน
นะฮะลูก
โอ้เน็ตหลุดอีก เฮ้ยเน็ตหลุดอีก
ปั๊มน้ำก่อน
เน็ตใครมาวะ
ลมสองตัวไม่เป็นไร
เน็ตผมเน็ตผมเน็ตหลุดมือ วอลโดนปินเข้า
วิ่งได้วิ่งได้ไม่ต้องสโมกไม่ต้องสโมกนะวิ่งได้วิ่งได้
อืม
วิ่งตามกูมา
มาแล้ว
หลุมสองตัวค่อยรวบได้
รถมารถมาหลุม
ตีหลุมวะ
ตรงนี้เอ้ยเข้าบ้านก่อนใครวะกล้อง
อะไรอะไร
บนนี้นะเว้ย ตีกันอยู่
กำลังลงมา
โอ้โห
มีน่าจะน็อก
ตรงนี้ตรงนี้
ข้างบนเลยพี่บนบนเนี้ย
ตรงนี้มีนะแต่ วิ่งลงมา
เขาโดนหลังเขาโดนมาฟ้ากดด้วย กระสุนผม
มีสองร้อยสองร้อย
ร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวผมไปเอา วิ่งละ
แบ่งให้คนละสี่สิบแล้วกัน
ก็ได้อยู่ได้อยู่ โชคเลย
มันวาร์ปจัดเลยวะ
เดี๋ยวพี่ ปล่อยหน่อยดินิดนึง
อืม เดี๋ยวพี่ไปอีกนะ
เอ๊ะรถอ๋อ ล็อกตรงนี้พี่เขาจะลงมา
ล็อกอยู่เห็นละ ตรงนี้ตรงนี้เลย ตัวหนึ่ง
พี่แจ็คพี่ระวังเอ็มมาฟ้าผมนะ วิ่งลงมาละ
มันยิงยิงพี่ไม่ได้
เนินนี้ละตัวหนึ่ง
ถมเน็ตลบไป
น็อกตัวนึงเออสวยพี่
น็อกน็อกน็อก
ตรงไหน
ชุบได้เหรอ
แถวนี้แหละ
ไอ้ตรงหน้าเราด้วย คนพลาด เดี๋ยวพี่คันเข้าบ้าน
มีระเบิดปะมีระเบิดปะ
มีมีตรงไหน
มีมีมีผมเน็ตไปละ
อ๋อเรียนเรียนเรียนละ
เรื่องนู้นนะ
เจนนะแต่
เวนนะ
น็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อกหนึ่งแป๊บนึงพี่
เดี๋ยวในกล้องกูเล่นในบ้าน
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้เลยมันอยู่ใกล้เลย
ต้องเคลียร์ก่อนอ่ะ ที่เป็น ตัวซัก
เฮ้ยยังไงวะ
หมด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 เก็บออปชั่นมาพี่
มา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 
ตรงตรงนี้เล่นได้แล้ว
ต้อง smoke เก็บ
ป่วย
smoke เก็บช่างแม่งไอ้แจ็คช่างมันช่างมัน
แกสวยเลย หน้าบ้านเราเล่นได้แล้ว
โอเคโอเคต้องเก็บรถก่อน
เอารถเอารถมาไหนกล้องมีรถปะตัวกูในวงบ้านกูในวงอ่ะ
มีมีมี
โอ้โห
ขวาจะวิ่งนะ
ฝากฝากเก็บกระสุนด้วยนะ
เฮ้ยขวามาพี่
คนได้หลายคิวจัดเลยเว้ย แต่กูไม่ได้ที่ไหน
ไกลๆน็อกไกลๆน็อกไกลน็อกสอง
ต้องเก็บลูกเขียวมาปะ
เก็บมาเอาเอาพี่เอาไป ไม่พอแบ่งอีกได้
โอเค
สี่สิบยี่สิบนะ
เอาไปพี่มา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 แบ่ง
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เออดูอยู่ดูอยู่ไกลแล้วนะ
ここに物資があるよ。
จะดูซ้ายแป๊บตรงนี้มีอีกนะเว้ยประมาณนี้ตรงนี้ ใต้เนินอะประมาณเนินเลย
ตรงนี้จะวิ่ง
เธอมียาปะ
前方に敵がいるよ。
ขอยาดิ
ผมมีผมมี แต่ยาน้ำไม่มีนะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มียาพันปะ
จะพันมีพี่
ได้มี
โอเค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 
กูรอรับขวานะ
โอเค
เออ
ตรงนี้มี
前方に敵がいるよ。
แป๊บเน็ตนะ
ข้างหน้านะเบจิ
เน็ตเน็ตเน็ตโถมมันก็ได้นะ
ไม่ครบด้วย แต่ยังพี่วงหน้าเราค่อยตีค่อยเน็ตเนี่ยเบจิ
ตัวขวาตายยังกล้อง
ยังไม่ตายเหลือตัวเดียว
ยังไม่หมด
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
วิ่งนะ ตายตายตาย
ตายตายตาย
นี่แกมีเหลือลูกนึงนะ
เหลือเมจิกับตรงไกล
ไม่มีไม่มี
前方に敵がいるよ。
กูเล่นหลุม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 ก่อน
ตรงนี้ตรงนี้เนินนี้
マークに向かって。
อยู่ต้นไม้
กูกลับไปไกลนะ
แล้วก็แอบ
สุดจะหมดว่ะเหลือสี่สิบนัดเอง
เฮ้ยพี่ เราไปเล่นตรงนี้ได้นะ
前方に敵がいるよ。
เหลือสี่สิบเอง
พี่พี่แซค
<coughs> ไปข้างหน้า
ไอ้วงหน้าเรา
ไปหน้าเราเอง
เคเค
ที่ไหนได้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ smoke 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 บัง
ตายแล้วตายแล้ว เขาน่าจะหมดแล้วนะพี่ตัวไกลเหลือข้างหน้า ผมไปขี่ฉีกไปได้ไหม
前方に敵がいる。
ได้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  smoke กันมันก่อน
ผมฉีกไปนะ
เออ
อยู่หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สองตัวแน่ๆครบแล้วนะ หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง
ใช่หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง
หลังต้นไม้จะน็อกเดินทำเลยพี่
ไหน
หลังไม่ต้อง
สวย
หมดหมด
มาดิกูไม่ได้
ไอ้เหี้ยเซ็กได้เล่นทีกินไก่ตลอด
ไอ้เหี้ยมึงแบบยิงแบบจ่อๆเงี้ย
มันปิงเกินพี่
โอ้โห
ไม่ใช่พี่
เออมันปิ
โห
ยิงไม่ตายหมดเลย
งเว้ย
ปิงปิงปิง
ถ้าพี่พูดงั้นเนี่ยบักกี้ขี่ผ่านแล้วขี่ไปปึ๊บปั๊บ
จริงฟูไม่แล้วมันหยุด
เออหยุด